ลูกเขามาเรียก ให้ไปดูที่ริมทะเลว่ามันคลื่นเยอะ คนไปดูกันเยอะไง
อืม
ทีนี้พี่ก็อยากดูด้วย
ค่ะ
อยากรู้ก็ไปที่ชายเลนนั่นแหละโอ้ยไปเห็นแล้ว ไปเห็นแบบมันคลื่นมันเป็นระลอกมาเลยอ่ะขาวๆอ่ะ
ค่ะ ก็คือไม่เคยเห็นมาก่อน
มัน ไม่เคยเห็นเลย หมดเลยบ้านไม้ชั้นครึ่งกับไม้ปูนปูนแล้วก็ไม้อะนะ
อืม
ไม่เหลือเลย พี่มาตอนตอนเช้าแล้วนะรุ่งอีกวันหนึ่งนะถึงจะเข้ามาน่ะ คนที่เขาไปอยู่ที่อื่นบางทีอะนะเขาก็กลัวจริงอะไรเราก็กลัว แต่บ้านตรงนี้เขาว่าถ้าว่าเออเขาจะปลูกให้ที่ที่เดิมมันเราก็มีเอกสารตัวนี้เราก็เลยว่าเอาที่เดิมดีกว่า
อืม อืม
ไปเอาที่อื่นมันยังต้องการที่จะทำประมงอีกหลังจากนั้นก็เขาก็ให้เรือ
อืม
ให้เรือมาทำประกอบอาชีพเหมือนเดิม
อืม อืม
เป็นประมงพื้นบ้านที่นี่ช่วงช่วงแรกๆก็ซ้อมกันบ่อยแหละ
อืม
ว่าอยู่จุดนี้เราต้องวิ่งไปจุดไหนที่จะปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อย่างตรงนี้วิ่งไปไหนคะ
ตรงนี้เราไปที่ที่วัดได้
อืม
เราวิ่งไปที่วัดได้
ที่อาคารหลบภัยอะ
อาคารหลบภัยส่วนมากจะไม่ค่อยเวะเลยนะต้องไปไปก่อนเลย
ทำไมอะ มันใกล้เกินเหรอ?
<laughs> มันไม่มันมันคือพอไปแล้วคือมันต้องไปไกลก่อน